คลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปที่จะวิเศษวิโสอะไรมาก เป็นเพียงวิดีโอที่ผมจะเก็บ footage ไว้ เพื่อที่ผมจะได้มาดูย้อนหลังว่าผมเสียเพชรไปเท่าไหร่กับการเปิดหานักเรียนที่ผมต้องการ อย่างตอนนี้ผมต้องการน้องฟูกะปีใหม่จากชมรมโภชนาการของโรงเรียนสถาบันเกเฮนาซึ่งแน่นอนว่าความสามารถของเธอนั้นโคตรที่จะโหดและเหลือล้นเพราะเธอสามารถลดค่าคอร์ส อี เอ็กซ์ skill ของฝ่ายเราได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นั้น base skill ยังสร้างเกราะให้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาให้กับฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำหนึ่งเป้าหมายทุกๆ หกสิบ วินาทีเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคและโหดมากโดยรวมๆแล้วบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าค้นหามากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะมาเปิดตามหาเธอกันดูซิว่าผมจะโดนไปเท่าไหร่และตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพชรกับตั๋วคูปองอยู่สามใบซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคมี ตั๋วอยู่อันนี้มีเท่าไหร่อันนี้มีห้าใบ เก็บไว้เปิดตู้เฟส สามจุดห้า ที่จะมาถึงโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสิบโลแรกไม่ต้องรออะไรเลยกดไปเลย โอเคเงียบ ฟูกะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ลุยต่อกันที่โลที่ยี่สิบ เงียบ
うん、ください。
โลที่สามสิบหัวใบที่สาม ไม่ออก
給食部の風花です。
โอเคได้ฟูกะอยู่แต่บังเอิญว่าไม่ใช่ฟูกะที่กูต้องการ
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
ขอบคุณมาก โลเข้าเนื้อ โอเค โลที่ห้า อ่ะเซ็นไม่ทัน
本の中の物語のように
ไป ถัดไป
私たちの物語が始まります。
โลที่หก เงียบเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเปิดฮารุนาก่อน สับตู้ไปเปิดฮารุนาแป๊บ โอ้ เงียบสับตู้ไปได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โลที่แปดสิบ อืม ปูกะ
メリークリスマス。サンタさんの代わりに花江が来ましたよ。
ขอบคุณมากไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย อ้าว คาโยโกะเดส
こんにちは。
โอ้โห
あんまり着慣れてないから、ちょっと変だったらごめん。よろしくね、先生。
よろしくお願いしますอะไรเนี่ยโอเค ผมได้คาโยโกะเดสมาเพิ่ม
こんにちは、先生。
มันมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการโลที่เก้าสิบ คนจะเงียบนั่งพับเพียบก็เป็น โอ้ยไม่มาหน่อยแล้วลูกได้โปรด please please ได้โปรดได้โปรดฮัลโหล
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
<laughs> นี่เธอจะฟันครูจนหมดตัวเลยไม่ได้เลย มันไม่คุ้มค่านะ ผมไม่มาจริงวะฟูกะมาหน่อยลูกฟูกะมาหน่อยลูกอ้าว Dead Inside แล้วกูร้อยสามสิบ คือเซนอะไรก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกร้อยสี่
顔が怖いってよく言われるんだ。
มาหน่อยร้อย
先生の声が聞こえたので、
ห้า สิบ
ここに来ました。
จะสุดทางแล้วเอ้ย มาหน่อย มาหน่อยฟูกะ โลที่แปด
あの、
ไปโลที่เจ็ด
私が。
อ้ากูได้อลิซาเบธ
メイドにジョブチェンジしても、アリスはアリスです。見ていてください、先生。
เอามาทำ <laughs> ไม่ได้อยากได้เลยจริงๆตอนนี้ เออถือวิสาสะเพราะว่าเป็นลูกสาวแล้วกันไปโลที่ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ทุ่ม ดังตุ๊บดังตุ๊บ Y question mark ร้อยเก้า เอาละทุกคนเนี่ยจุดสุดท้ายละสองร้อยผมหยุดเลยถึงแม้ว่าฮารุนะกับตัวอื่นมันจะน่าสนใจมากแค่ไหนแต่ผมจะหยุดที่ฟูกะตัวเดียวพอผมอยากได้แค่นี้โลสิบ ไป
私たちの物語が
ไม่ละ
始まります。
ไม่ละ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 พอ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 ได้ปะพอได้ปะพอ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  ปูกะปีใหม่ <laughs> โดนไปเลยสองร้อยโล เต็มเต็มพ่อหนุ่มเต็มเต็ม
先生、年越しそばは食べましたか？今年はお互い穏やかな一年を過ごせますように。
ขอบคุณมากเอาละครูหมดไปกับเธอคูปองสามใบเพชรอีกหมื่นแปด ขอบคุณมากครูว่าโอกาสหน้าครูอาจจะไม่ได้มีอย่างนี้อีกแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเบามือครูด้วยอโลน่าจำไว้เลย ไม่ต้องสรุปแล้วหมดแล้ว กูกูโดนเต็มๆเค็มปรี